ผมไลฟ์สดอยู่ได้มั้ยนี่เห็นมั้ยนี่ เอ้า อีแม่สาวไรไปไหนตัวนี้ไป
มันเปิด35
สองตัว ตัวเดียว ตัวเดียว 13,500 หย่อนแสงหน่อยหนึ่งมันมืดมืดสูงเมตร40ได้อยู่พี่น้องงวดสาว 13,500 บาท ของคุณพ่อกับแม่น้อยเฮา อายุประมาณ7 เดือนขึ้นแล้วเนาะ7 เดือนไปปลายพี่น้อง เขามันออกมาบ้านนี่แล้วเบิ่งทางนี้เด้อเบิ่งทางซ้ายมันก่อน เบิ่งซ้ายเบิ่งขวา 13,500พ่อไปเลี้ยงพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับผม พี่บุญลบมาแล้วเว้ยบุญลบสุวรรณขอบคุณมากครับผมอยู่กันนานๆเด้อพี่น้องครับคุณได้มาทีหลังกับเบิ่งทีหลังเด้อ 13,500 ชน7 เดือนกว่าๆยังล่ะ ตกใจมันเอามามีตัวเดียวป่ะยาย
สองตัว
มาเจ้าเบอร์ตัวนี้มาใส่ก่อน เบอร์โทรศัพท์เจ้า จำได้บ่ล่ะเบอร์เจ้า
เบอร์โทรศัพท์บ่
ครับ หาเบิ่งเรื่องหาเบิ่ง
เดี๋ยวก่อนสิบอก
บอกมาเลย ตัวนี้งัวไผตัวนี้พอป่ะ เดี๋ยวเอาทีละคนวันไว้บัน เอามาเบอร์เจ้า 13,500 บาทตัวนั้นพี่น้องแม่สาวเด้อ แม่สาวสวยๆเลย ศูนย์ ได้ล่ะ
ได้ละ เบอร์ทำไม
เจ้าเขียนเปิดนั่งเขียนกระดาษไว้
ฮะ
เปิดนั่งเขียนกระดาษไว้
จำบ่ได้ เดี๋ยวเอาเบอร์ธรรมดา
ธรรมดาเอาเด้อเพิ่นกำลังหาอยู่บ่พี่น้องใจเย็นๆนิดนึงผู้เฒ่าปัญหาเบอร์บ่ค่อยพอกัน ดอกจัน121บ่ A1 ตัวนี้ไล่ไปไหนยายตัวนี้
นี่นะมาออกกันนี่เพิ่นนั่น
ไล่ไปไหนตัวนี้พอ
ถามราคา
บอกเบอร์โทรเราพ่อใหญ่เหมียนเนี่ยพ่อใหญ่ละ
มา
พ่อใหญ่เหมียน
พ่อใหญ่เหมียนมีบ่
อยู่นี่นี่แล้วมีแล้วเนาะ
นี่เพิ่นสิไทย
แม่มา
เพิ่นสิไทยอัน
เดี๋ยว
เพิ่นจังสิได้ขาย
ไล่สดอยู่ไหนนี่เห็นไหมนี่คนเบิ่งเป็นร้อยเลย ทาง YouTube ครับ เพิ่นจักบาทพอหมื่น
นี่เบอร์พ่อใหญ่เขมิ้นเลยนี่
15,500
เดี๋ยว
กดหากด บ่แม่น กดเข้าไม้มัน โอ้เจ้าครับศูนย์บอกกับเบิ่งศูนย์เบิ่ง
มันเห็นแล้วมันบ่ขึ้นตัวเลขเลย
15,000กับ 13,000เอาบ่ได้ขายอะดอกกระสันจักตัวใด ผมก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง 15,000มาเอาเบอร์มาใส่เร็ว
ฮะ
เบอร์มาใส่เบอร์มาใส่
094
094
512
512
3182
3182งัวสองตัวนี่อยู่ข้างๆกันพี่น้องอีกผู้หนึงผู้ใหญ่เขมรแล้วหาเบอร์บ่พอยายแล้วหาอยู่นั่น 15,000กับ 13,500 ต้นใหญ่นี่ 15,000 พี่ รอๆเลยครับผม รอๆเลยครับ
ครับผม
รอๆเลยได้ขายไอ้พ่อ พ่อพ่อพ่อใหญ่เขมิ้น
นี่ว่าเป็นเบอร์นี่แล้ว
0947260952เด้อครับผมเบอร์พ่อใหญ่เขมิ้น0947260952แมนแมน
แมนว่า
0952นี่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 เด้อนี่นี่เบอร์ปึ๊บพ่อใหญ่เขมิ้นแม่ไว้เนี่ย13,500 บาท ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้15,000ครับขอไปแล้วเบอร์เมื่อกี้
15,000
ไป ย่างเข้าไป พ่อไปเลี้ยงพี่น้องงัวราคามันกำลังเป็นตะสื่อเป็นตะขายกันนะ อุ้ยตัวนี้ อุ้ยงัวเลี้ยงลายว่ะ
เป็นอย่างนั้นน่ะซื้อ
เก็บ
3,000ขาย3,500